อุ้ยหลังสี่อย่างนี้ก็เบิ้ลเลยครับ มาเลย จัดหลังสี่ให้อย่างนี้ก็เบิ้ลเข้าเอสวยยี่สิบเอ็ดแต้ม
Put a little work on them, trigger finger in the air, put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยครับคลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็มากับทุน หกหมื่น ครับทุน หกสิบ เค มา Speed วี เอส พี Blackjack เกมดีเกมเดิมอีกแล้ว ก็มามาดูกันว่าวันนี้จะปั้นขึ้นไม่ขึ้นไพ่ขึ้นมือหรือเปล่าก็เอาใจช่วยด้วยการกดไลค์ง่ายๆคุณผู้ชมนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับมาเดี๋ยวรอมานี้กันโอ้เจ้าสิบเอ็ดแต้มโอ้โหเจ้ายี่สิบเอ็ดกินรอบวง โอเค เดี๋ยวเราเปิดไปสักขอทักทายแรงเลยด้วยขอทักทายแรงๆเลย ขอทักทายไปแรงๆเลย จัดมา ขอสวยๆไม้แรก เปิดประเดิมให้สวยๆ ดี สวยยี่สิบแต้มสวยๆหวานๆ ขออยู่ก่อน เอาชัวร์คุณผู้ชม <laughs> ยังไม่อยาก split นะ ยังไม่อยาก split ห้าโอเคสวย มาก่อนหนึ่งไม้ โอเค ไปต่อฮะวันนี้ไม่เล่น side bet นะ วันนี้ผมไม่เล่น side bet นะหน้าหกก็หลังจำจำอุ้ยหลังสี่อย่างนี้ก็เบิ้ลเลยครับ มาเลย จัดหลังสี่ให้อย่างนี้ก็เบิ้ลเข้าเอสวยยี่สิบเอ็ดแต้มไม่เบิ้ลโคตรจวดจวดจัดโอเคสวย อย่าง <laughs> นี้มาสวยครับคุยกันรู้เรื่องคุณผู้ชมคุยกันรู้เรื่อง โอ้โหแล้วเบิ้ลเข้าเอ็ดโคตรสวยเงี้ยไปกันต่อมาหน้าแปดอู้สิบหกแต้มเหรออืมสิบหกแต้มผมแคสเอาก่อน ไม่สู้อ่ะแตกกันยับยับแตกกันยับยับอืมเจ้ายี่สิบโอเคสวยถือว่าแคสเอาได้สวย ไปกันต่อฮะ มาหมวย หน้าแปดเหมือนเดิมเด้ อือหือสิบแต้ม มาขอสิบขอสิบขอสิบหมวยใจดีให้เอ็ดมาโอเคสิบมาสวยยี่สิบแต้มยืนนิ่งๆฮะ ยี่สิบแต้มยืนนิ่งๆฮะ โอ้โหเจ้าแบล็คแจ็ค อืม เจ้าแบล็คแจ็คเฉยเลย เดี๋ยวขอติดปลายนวมหน่อย ขอติด side bet ไปหน่อย โอ้ my god คิดว่าเต็มที่ชนนะนะเมื่อกี้ แบล็คแจ็คเลยเหรอ แบบมาสวย โอเคยี่สิบแต้มสวยงามครับ อย่าบอกว่าเจ้าจะแบล็คแจ็คสองไม้ติดไม่เอานะ โอเคสวย ไปกันต่อฮะ กะว่าจะไม่เล่น side bet แล้วนะวันนี้ แต่ขอติดปลายนวมไปหน่อย มันไพ่คู่มาบ่อยมาก แต่พอแทงไปมันไม่มาเว้ยเฮ้ยเอ้ยสิบเก้าโอเค ไม่ประกัน อย่าแบ็คแจ็คนะ ขอ ก่อนไม้นี้ โอเค แล้วมาแบล็คแจ็คไม้ที่เรา up bet อืม ไม้ที่เรา up bet มันมาแบล็คแจ็คใส่เลย ขอจำจำ จ่ายไหม อืมสิบเจ็ด ถ้าจะแย่แล้วว่าคุณผู้ชมไม้นี้ bet สองหมื่น เหมือนจะแย่ว่ะเจ้าหน้าแปดโอ้ my god come on man โอ้โหเจ้าสิบเก้า เหมือนถ้าจะแย่ว่ะคุณผู้ชม พักเลยครับ side bet พักก่อน พอตาม side bet แล้วมันไม่มาเลย แล้วตอนนี้เรา up ขยับ bet ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็โดนเรื่อยๆเว้ยเฮ้ย หรือผมใจร้อนไปวะเนี่ยผมว่าผมใจร้อนไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อือหือ อืม โอ้โห เจ้า blackjack เอาดีๆเฮ้ย มึง blackjack สาม เท่าที่ผมลงเล่นมัน blackjack ไปสามตาแล้วนะ โอ้โห อุ่นเลยครับ โอ้ย blackjack อะไรขนาดนั้นนะ โอ้ โอ้ my อือหือยี่สิบแต้ม โอเค เหมือนจะไม่ใช่วันของเราครับ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมคลิปนี้ โอ้โห ร้อนได้ที่เลย กำลังร้อนได้ที่เลยอ่ะ ต้องจั่วเทพอะไรมาสี่ห้าไม้ โอ้โห ยอมเงียบคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชม ไม่ไหว ถ้าพี่จะเทพขนาดนี้ เจอกันครับ คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ